เสียอย่างเดียวมันไกลหน่อยครับ สถานที่เก็บไกลหน่อย โน่นเดินไปโน่นเลยครับผม ไกลอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือไม่กี่กล่องแล้วครับ อยู่ในรถก็โล่งแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เหลือนิดเดียวนี่แหละครับ ครับ ไม่เยอะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ดอนใจรักชาแนลนะครับผม เข้าไปดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ